สังเกตอย่างนี้ครับว่า สังเกตง่ายๆ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้x กำลังสองลบ 5x เว้ย ตัวนี้ก็คือx ลบ5เว้ย จะดึงยังไงวะดูนี่ ผมนี้ให้ดูนะฮะ ตัวนี้ก็คือถ้าคุณเอา x อย่างนี้ออก เอาดึง x ออกนะฮะ มันก็จะได้เป็น x อะไร x อะไรครับ x ลบ5ใช่ไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมเวลาคุณคูณเข้าไปคุณก็ x เนี่ย x คูณ x ได้ x กำลังสองโป๊ะ x นะฮะ x คูณ5ก็คือ 5x โป๊ะ นะดังนั้นคุณได้อย่างนี้แหละนี่ นะครับ มันก็ได้อย่างนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะมี กุญแจสำคัญออกมาแล้ว นะคุณก็จะได้ว่าเดี๋ยวแกเขียน solution ก่อน นะ คุณก็จะได้ว่าลิมิต นะเมื่อ x เข้าใกล้5นะครับ นี่ผมลอกออกมานะก็จะกลายเป็น1ส่วน x ลบ5ส่วนด้วยกันกับอะไรครับ5ส่วนด้วยกันกับ x แล้วก็ x ลบ5นะผมดึงตัวนี้ออก นะฮะ ของวงเล็บ นะผมจะได้อะไรครับผมจะได้เป็นลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้5นะครับ นะดึงออกเลย ใช่ไหม นะก็จะเหลืออะไรฮะก็จะเหลือ1ใช่ไหม เข้าใจไหมครับ ทีนี้ด้านในเนี่ยนะครับผมจะจัดรูปต่อนะจะจัดยังไงฮะโดยการคูณ x บน x ล่าง นะครับเพื่อจะให้ส่วนมันเท่ากันนะครับโดยการคูณ x บนแล้วก็คูณ x ล่างนะ x พูดกลับกัน x บนกับ x ล่าง นะครับซึ่ง x คูณกับ1มันก็ต้องได้ x ถูกไหมฮะ ค่อยๆไป ก็จะเป็น x ลบ5ใช่ไหมฮะส่วนด้วยกันกับ x เห็นเลยไหมครับชูแวบชูแวบ ตัดกัน นะ ก็จะได้เป็น ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้5 1ส่วน x แทน5เข้าไปครับตอบ1ส่วน คำตอบข้อนี้ตอบ1ส่วน5นะครับประมาณนี้